สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลาลมของสะสมนะครับซื้อขายเหรียญนะครับถ้าทางช่อง YouTube ก็นี่เลยนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ line id 0954124443 นะครับ line ID นี้นะครับก็ได้ทั้งซื้อแล้วก็ขายเลยนะครับก็คือจะขายก็คือส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาได้ที่ line ID นี้นะครับถ่ายรูปเหรียญของท่านที่มีตามรายการที่ผมประกาศรับซื้อนะครับแล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการซื้อเหรียญแบ่งปันเหรียญจากทางช่อง SaranromCoinChannel นะครับก็ทักไลน์มาได้เช่นกันนะครับถ้าทางช่องมีเหรียญที่เพื่อนๆต้องการแบ่งปันก็จะแจ้งไปนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ10 บาทตัวนี้นะครับผม ประกาศรับซื้อบ่อยนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับก็ เผื่อว่าสมาชิก FC ใหม่ๆนะครับยังไม่รู้นะครับที่มาเพิ่งมาติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับว่าเหรียญตัวนี้ผมก็ประกาศรับซื้อนะครับแต่ว่าทุกการประกาศรับซื้อช่วงหลังๆจะมีการปรับราคาขึ้นนะครับก็คือเหรียญตัวนี้คือราคาเก่านะครับที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนเลยดีกว่าว่าเหรียญตัวนี้ที่จะรับซื้อก็คือเหรียญ10 บาทปี 31 นะครับราคาก่อนหน้านี้นะครับที่ผมรับซื้อนะครับปี 31 เริ่มต้นที่เหรียญละ400นะครับ จนปีที่แล้วปี 64 เริ่มต้นที่ 500 ถึง 1,000 บาทแล้วก็เมื่อ เดือนมกราคมเดือนที่แล้วนะครับ ผมประกาศรับซื้อเริ่มต้นที่ 600 ถึง 1,000 บาทนะครับ และมาวันนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผมจะมาประกาศรับซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่าน FC หรือว่าสมาชิกใหม่ๆที่ยังไม่รู้นะครับที่ได้มาติดตามช่องของผมนะครับว่าเหรียญตัวนี้นะครับมีราคานะครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 นะครับ สภาพนี้นะครับทางช่อง SaranromCoinChannel นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่700 บาทนะครับนี่นะครับเดือนมกราคม600เดือนกุมภาเดือนนี้นะครับล่าสุดนะครับ รับซื้อที่700ถึง 1,000 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆมีสามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับก็คลิปนี้มาไม่ต้องยืดเยื้อนะครับก็ มารับตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับดูง่ายๆนะครับเพื่อนๆดูที่ปีพ.ศ. อย่างเดียวนะครับ 2531 นะครับเหรียญ10 บาทด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับนี่นะครับ จดจำไว้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ดูที่ปีพ.ศ. นะครับ 2531 นะครับ สภาพนี้นะครับเพื่อนๆรับไปเลยเริ่มต้นที่700 700 แน่ๆครับ10 บาทแรก700 ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าสภาพสวยกว่านี้นะครับสวยไม่ผ่านใช้ UNC ต่ำๆ 1,000 แน่นอนครับเพื่อนๆเหรียญปี 31 นะครับก็ไม่ขอดราม่าเรื่องซื้อถูกซื้อแพงนะครับการซื้อขายอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าเพื่อนๆพอใจในราคาที่ผมเสนอให้ก็ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเหรียญตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายหรือว่าไม่มี ช่องทางที่จะขายนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับปี 31 ติดต่อมาเลยนะครับ Line ID นี้นะครับ 0954124443 นะครับช่องนี้นะครับ SaranromCoinChannel รับซื้อ แน่นอนนะครับไม่ต้องไปหาที่ขายนะครับไม่ต้องไปเสี่ยง โดนโกงจากในกลุ่มต่างๆนะครับส่งมา ช่องผมนะครับ นี่นะครับก็มีรายการส่งเหรียญมาขายทุกๆวันนะครับก็ รีวิวบ้างไม่ได้รีวิวบ้างนะครับผมก็จะทยอยรีวิว ลง YouTube เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนๆที่จะส่งเหรียญมาขายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รีวิวข้อดีก็คือเพื่อนๆได้ชมแล้วก็ได้จดจำลักษณะเหรียญปีพ.ศ.ชนิดของเหรียญว่าเป็นปีไหนเหรียญแบบไหนที่ทางช่องผม รับซื้อนะครับก็การรีวิวมันก็ได้หลายอย่างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แต่คลิปนี้นะครับปี 2531 นะครับ ปรับราคาครับเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์มาปรับราคาให้อีกแล้วนะครับเริ่มต้นที่700 บาทนะครับส่งรูปมาได้เลยนะครับเพื่อนๆปี 31 ตัวนี้นะครับ ก็ย้ำอีกนิดนึงนะครับไม่ขอดราม่าเรื่องซื้อถูกซื้อแพงนะครับช่องไหนซื้อแพงกว่านี้เพื่อนๆสามารถส่งไปขายได้เลยนะครับหรือว่าช่องไหนซื้อถูกกว่านี้เพื่อนๆพอใจในช่องที่ถูกกว่าเพื่อนๆก็ส่งไปขายช่องนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับท่านไหนที่พอใจในราคาของช่องผมนะครับ SaranromCoinChannel นะครับก็ส่งมาขายช่องผมได้นะครับนี่นะครับ นี่ มีก็แบ่งปันมาบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ10 บาทปี 2531 นี่นะครับราคาขึ้นพรวดพราดเลยเหมือนเหรียญคริปโตเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับพศนี้นะครับ นี่นะครับปี 31 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้ามีก็ ทักผมมาได้เลยนะครับ Line ID 0954124443 นะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับประกาศรับซื้อ เหรียญ10 บาทปีพศ 2531 นะครับราคารับซื้อเดือนกุมภาพันธ์นะครับสภาพนี้นะครับรับไปเลยนะครับเริ่มต้นที่700 บาท700นะครับเพื่อนๆนี่นะครับซื้อจริงแน่นอนครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ